ครับ การวัดการกระจายค่าของข้อมูลนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นการวัดการกระจายของข้อมูลที่คำนวณจากข้อมูลทุกตัว โดยพิจารณาว่าโดยเฉลี่ยแล้วข้อมูลแต่ละค่าอยู่ห่างหรือแตกต่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนั้นมากน้อยเพียงใด ซึ่งการวัดการกระจายด้วยวิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมและน่าเชื่อถือมากที่สุด โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร สอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างนะครับ สูตรการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่มีสองสูตรนะครับ สูตรแรกคือ s เท่ากับ square root sigma i เท่ากับหนึ่งถึง n วงเล็บ xi ลบ x bar หมดกำลังสอง ก็คือผลรวม xi ลบ x bar หมดกำลังสองนะครับ ส่วนด้วย n ลบหนึ่งนั่นเอง สูตรที่สองก็คือ s เท่ากับ square root n sigma i เท่ากับหนึ่งถึง n xi กำลังสองลบ sigma i เท่ากับหนึ่งถึง n xi ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n วงเล็บ n ลบหนึ่งก็คือผลรวม n คูณกับผลรวม xi กำลังสองลบด้วยวงเล็บผลรวม xi ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย n วงเล็บ n ลบหนึ่งครับมาดูที่การคำนวณเลยครับ วิธีแรกนะครับ จงหาส่วนเบี่ยงมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้นะครับ คือ สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม ขั้นที่หนึ่งนะครับ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลจากสูตร สูตรก็คือ x bar เท่ากับ sigma i เท่ากับหนึ่งถึง n xi ส่วนด้วย n นะครับ ก็คือผลรวม xi ส่วนด้วย n นั่นเองเท่ากับสี่บวกเก้าบวกสี่บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสามส่วนที่หกนะครับ ข้างบนก็คือข้อมูลข้างล่างคือจำนวนของข้อมูลนะครับก็เท่ากับยี่สิบแปดส่วนด้วยหกหารหารออกมาจะได้ สี่จุดหกเจ็ด นะครับจำนวนจากการคำนวณนะครับ เลขคณิต x bar เท่ากับ สี่จุดหกเจ็ด นั่นเอง ขั้นที่สองนะครับ หาส่วนมาตรฐานของข้อมูล สร้างตารางประกอบการคำนวณนะครับ ช่องแรกคือ x x คือข้อมูลนะครับ สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม ถัดมาคือ xi ลบ x bar ก็คือ x bar ที่หาจากคำนวณเมื่อกี้นะครับ ก็คือ สี่จุดหกเจ็ด สี่ลบ สี่จุดหกเจ็ด เท่ากับลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด เก้าลบ สี่จุดหกเจ็ด เท่ากับ สี่จุดสามสาม สี่ลบ สี่จุดหกเจ็ด เท่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด เจ็ดลบ สี่จุดหกเจ็ด เท่ากับ สองจุดสามสาม หนึ่งลบ สี่จุดหกเจ็ด เท่ากับลบ สามจุดหกเจ็ด สามลบ สี่จุดหกเจ็ด เท่ากับลบ หนึ่งจุดหกเจ็ด ครับช่องต่อมานะครับคือวงเล็บ xi ลบ x bar กำลังสองก็คือช่องเมื่อกี้ครับจะเป็นกำลังสองนั่นเองลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดกำลังสองก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่แปดเก้า สี่จุดสามสามกำลังสองคือ สิบแปดจุดเจ็ดสี่แปดเก้า ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดกำลังสองคือ ศูนย์จุดสี่สี่แปดเก้า สองจุดสามสามกำลังสองคือ ห้าจุดสี่สองแปดเก้า ลบ สามจุดหกเจ็ดกำลังสองคือ สิบสามจุดสี่หกแปดเก้า ลบ หนึ่งจุดหกเจ็ดกำลังสองคือ สองจุดเจ็ดแปดแปดเก้า แล้วรวมออกมาจะได้ สี่สิบเอ็ดจุดสามสามสามสี่ นะครับ ครับ เราจะใช้สูตร s เท่ากับ square root ผลรวม xi วงเล็บ xi ลบ x bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่งนะครับ ก็คือสูตรแรกนั่นเอง แทนค่าเลยครับ เท่ากับ square root สี่สิบเอ็ดจุดสามสามสามสี่ ส่วนด้วยห้านะครับ หามาเราจะได้ square root แปดจุดสองหกหกเจ็ด พอถอด square root จะได้เท่ากับ สองจุดแปดเจ็ดห้า นะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ สองจุดแปดเจ็ดห้า นั่นเอง วิธีที่สองนะครับ จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ สี่เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสาม เป็นโจทย์และชุดข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ แต่คนละสูตร สร้างสร้างตารางประกอบคำนวณนะครับ ช่องแรกคือข้อมูลนั่นเอง สี่เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสาม รวมมาก็ได้ ยี่สิบแปด นะครับ ต่อมาคือช่องของ x กำลังสองก็คือช่องข้อมูลกำลังสองนะครับ สี่กำลังสองคือ สิบหก เก้ากำลังสองคือ แปดสิบเอ็ด สี่กำลังสองคือ สิบหก เจ็ดกำลังสองคือ สี่สิบเก้า หนึ่งกำลังสองคือ หนึ่ง สามกำลังสองคือ เก้า ผลรวมของมาก็คือผลรวม x x กำลังสองคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ครับจากสูตรนะครับ s เท่ากับ square root n คูณด้วยผลรวม xi กำลังสองลบด้วยผลรวม xi ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n วงเล็บ n ลบหนึ่งนะครับ แทนค่ากันเลย เท่ากับ square root n เท่ากับหกแล้วก็วงเล็บ แล้วก็ผลรวม xi เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง xi กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ลบด้วยผลรวม xi ก็คือ ยี่สิบแปด วงเล็บ แล้วก็หมดกำลังสองครับ ส่วนด้วย n เท่ากับหก วงเล็บ n ก็หกลบหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับ root square root สองร้อยสี่สิบแปดส่วนด้วยสามสิบนะครับ พอหารมาจะได้เท่ากับ square root แปดจุดสองเจ็ด พอถอด square root ก็ได้ สองจุดแปดเจ็ดห้า นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ สองจุดแปดเจ็ดห้า จะได้คำตอบเหมือนกันนะครับ แต่วิธีคำนวณแตกต่างกัน ครับมาดูตัวอย่างโจทย์กันเลย จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูล ห้า หก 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 เจ็ด แปด นะครับ หา x bar x bar เท่ากับผลรวม xi ส่วนด้วย n นะครับ เท่ากับ สามสิบแปด ส่วนด้วยหก เท่ากับ หกจุดสาม x bar เท่ากับ หกจุดสาม นั่นเอง สามสิบแปด มาจากไหนนะครับ สามสิบแปด คือ ห้า บวก หก บวก หก บวก หก บวก เจ็ด บวก แปด เท่ากับ สามสิบแปด นะครับส่วนด้วยหกคือข้อมูลมีทั้งหมดหกตัว ตารางประกอบคำนวณนะครับ x ก็คือ ห้า หก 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 เจ็ด แปด นะครับ เนี่ยผลรวมเท่ากับ สามสิบแปด ต่อมาคือ xi ลบ x bar นะครับ ก็คือ หกจุดสาม ลบ ห้า เท่ากับ ลบ หนึ่งจุดสาม หก ลบ หกจุดสาม เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสาม หก ลบ หกจุดสาม เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสาม หก ลบ หกจุดสาม เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสาม เจ็ด ลบ หกจุดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด แปด ลบ หกจุดสาม เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ต่อมาคือ xi ลบ x bar กำลังสองนั่นเอง ก็คือ ลบ หนึ่งจุดสาม กำลังสอง หนึ่งจุดหกเก้า ลบ ศูนย์จุดสาม กำลังสอง คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ลบ ศูนย์จุดสาม กำลังสอง คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ลบ ศูนย์จุดสาม กำลังสอง คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดเจ็ด กำลังสอง คือ ศูนย์จุดสี่เก้า หนึ่งจุดเจ็ด กำลังสอง คือ สองจุดแปดเก้า ผลรวมก็คือ ห้าจุดสามสี่ นะครับ จากสูตรนะครับ s เท่ากับ square root ผลรวมวงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n นะครับ แทนค่ากันเลย s เท่ากับ square root ห้าจุดสามสี่ ส่วนด้วยหกนะครับ s เท่ากับ พอหามาแล้ว s ก็เท่ากับ square root ศูนย์จุดแปดเก้า ถอด square root จะได้กับ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ ดังนั้นตอบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชิ้นนี้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่ นั่นเอง ครับ ต่อไปเป็นสูตรการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะครับ นี้ขอยกที่ใช้ ขอยกสูตรที่ใช้ที่นิยมใช้ในการคำนวณมาตรสูตรก็คือ s เท่ากับ square root n คูณด้วยผลรวม fi xi กำลังสอง ลบ วงเล็บผลรวม fi xi ทั้งหมดกำลังสองส่วนใน n วงเล็บ n ลบหนึ่งนะครับ ครับ ตัวอย่างโจทย์วิธีคำนวณกันเลยครับ ใช้วิธีคำนวณที่เข้าใจง่ายที่สุดครับ คือสูตรที่สองนั่นเอง จงคำนวณหาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลต่อไปนี้ ครับ นี่คือข้อมูลครับ คะแนนชั้นแรก สิบสองถึงสิบสี่ ความถี่เท่ากับ แปด สิบห้าถึงสิบหก สิบห้าถึงสิบเจ็ด ความถี่เท่ากับ สิบ สิบแปดถึงยี่สิบ ความถี่เท่ากับ หก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ความถี่เท่ากับ แปด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ความถี่เท่ากับ สอง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ความถี่เท่ากับ สาม สามสิบถึงสามสิบสอง ความถี่เท่ากับ หนึ่ง ผลรวมของความถี่เท่ากับ สามสิบแปด นะครับ ครับ ใช้สูตร s เท่ากับ square root n คูณด้วยผลรวม fi xi กำลังสองลบด้วยวงเล็บผลรวม fi xi ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n วงเล็บ n ลบหนึ่งนะครับ ครับ สร้างตารางประกอบการคำนวณนะครับ คะแนนช่องแรกคือคะแนนนะครับ ช่องต่อมาคือความถี่ แทนด้วย f นะครับ f ช่องแรกก็คือแปด ช่องต่อมาก็คือสิบชั้นที่สามก็คือหกชั้นที่ชั้นที่สี่ก็คือแปดชั้นที่สองก็คือสอง ชั้น ชั้นที่ห้าคือสองชั้นที่หกก็คือสามชั้นที่เจ็ดก็คือหนึ่งครับรวมก็คือสามสิบแปดนะครับ ครับ x ก็คือจุดกึ่งกลางชั้น หาได้โดยสิบสองบวกสิบสี่หารด้วยสองเท่ากับสิบสามนะครับสิบห้าบวกสิบเจ็ดหารด้วยสองเท่ากับสิบหก สิบแปดบวกยี่สิบหารด้วยสองเท่ากับสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยยี่สิบสามหารด้วยสองเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสี่บวกยี่สิบหกหารด้วยสองเท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยสองบวกด้วยยี่สิบเก้าหารด้วยสองเท่ากับยี่สิบแปด สามสิบบวกยี่สามสิบสองเท่ากับ หารด้วยสองเท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ ช่องต่อมาคือ x กำลังสองนะครับก็คือสิบสามกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิบหกกำลังสองสองเท่ากับสองร้อยห้าสิบหก สิบเก้ากำลังสองเท่ากับสามร้อยหกสิบเอ็ด ยี่สิบสองกำลังสองเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบสี่ ยี่สิบห้ากำลังสองเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบแปดกำลังสองเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ สามสิบเอ็ดกำลังสองเท่ากับเก้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาคือ เอฟ เอฟ กำลังสอง คือ ความถี่คูณกับจุดตรงกลางชั้นนะครับคือแปดคูณสิบสามเท่ากับหนึ่งร้อยสี่ สิบคูณร้อย สิบคูณสิบหกเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ หกคูณสิบเก้าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่ แปดคูณยี่สิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สองคูณยี่สิบห้าเท่ากับห้าสิบ สามคูณยี่สิบแปดเท่ากับแปดสิบสี่ หนึ่งคูณสามสิบเอ็ดเท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ ผลรวมของ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเจ็ดร้อยสิบเก้านั่นเอง ต่อมาคือช่อง เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับก็คือจุดกลางชั้นคูณกับ ผลคูณของ เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็จะได้สิบสามคูณหนึ่งร้อยสี่ได้หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง สิบหก คูณหนึ่งร้อยหกสิบจะได้สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเก้าคูณหนึ่งร้อยสิบสี่จะได้สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ยี่สิบสองคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเท่ากับสามร้อย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ยี่สิบห้าคูณห้าสิบจะได้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยี่สิบแปดคูณแปดสิบสี่จะได้สองพันสามร้อยห้าสิบ สามสิบเอ็ดคูณสามสิบเอ็ดนะครับจะได้เท่ากับเก้าร้อยหกสิบเอ็ดผลรวมของ เอฟ เอฟ กำลังสองก็คือพันหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสามนั่นเอง ครับจากสูตรนะครับ S เท่ากับ square root n คูณด้วยผลรวม fi xi กำลังสองลบด้วย ผลรวม fi xi ทั้งหมดกำลังสองส่วนใน n วงเล็บ n ลบหนึ่งนะครับแทนค่ากันเลย s เท่ากับ square root สามสิบแปด n เท่ากับสามสิบแปดนะครับผลรวม fi i กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสามลบด้วยผลรวม fi xi ก็คือ เจ็ดร้อยสิบเก้ากำลังทั้งหมดกำลังสองครับส่วนด้วยสามสิบแปดส่วนด้วยสามสิบแปดลบหนึ่งนะครับ พอคูณและลบออกมาแล้วก็จะพอคูณออกมาแล้วจะได้ พอคูณและหากำลังสองก็ได้ได้เท่ากับ square root ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ลบ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หารด้วยหนึ่งพัน สี่ร้อยหกนะครับ หามาแล้วจะได้เท่ากับ square root ยี่สิบสี่จุดห้าหกหนึ่งนะครับ พอ square root จะได้เท่ากับ สี่จุดเก้าหก สี่จุดเก้าห้าหก นะครับ ครับตอบนะครับ ส่วนเบนมาตรฐานของข้อมูลชิ้นนี้เท่ากับ สี่จุดเก้าหก นะครับ หวังว่าการทำตรงนี้จะง่ายสำหรับผู้รับชมและรับฟังทุกท่านนะครับ และก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ